สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน วันนี้ห้องเรียนคณิตศาสตร์ by คุณครู Pookkie ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่บทเรียนค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นั้น เป็นเรื่องหลักค่าของเลขโดดหลักสิบและหลักหน่วยของจำนวน 10 ถึง 20 จะเป็นอย่างไรนั้น ไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนการเขียนแสดงจำนวนนับ 10 ถึง 20 กันก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับจำนวนแรกนักเรียนเห็นนกไหมคะ นักเรียนลองนับซิว่านกมีกี่ตัว มานับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากภาพเขียนแสดงจำนวน 10 เขียนแสดงจำนวนได้เป็น1 10 กับ 0 หน่วย จำนวนต่อไปนักเรียนลองดูสิคะว่านี่คือสัตว์อะไร ถูกต้องค่ะ ผีเสื้อ นักเรียนลองนับสิคะว่าผีเสื้อมีกี่ตัว นับพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากภาพจะเห็นได้ว่าผีเสื้อกลุ่มนี้นะคะ มีทั้งหมด 10 ตัวด้วยกัน และมีอีก 1 ตัวที่ไม่ได้มีกลุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นจากภาพแสดงจำนวน 11 เขียนแสดงจำนวนได้1 10 กับ 1 หน่วย ภาพต่อไปนักเรียนเห็นไหมคะว่าเป็นสัตว์อะไร ถูกต้องค่ะ ช้างน้อย นักเรียนลองดูสิคะว่าช้างน้อย 1 กลุ่มมีจำนวนเท่าไหร่ มานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และยังมีช้างน้อยที่ไม่มีกลุ่มอีก 1 2 เราก็จะนับเป็น 11 12 จากภาพของช้างน้อยจะแสดงจำนวน 12 เขียนแสดงจำนวนได้1 10 กับ 2 หน่วย ภาพต่อไปนักเรียนเห็นไหมคะว่าเป็นภาพอะไร ภาพของเสือ ใช่ค่ะ ถูกต้อง มานับกันนะคะว่าเสือมีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และยังมีเสืออีกกี่ตัวคะที่ไม่มีกลุ่ม นับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 เพราะฉะนั้นถ้าเรานับต่อจาก 10 ไปก็เป็น 11 12 13 จากภาพแสดงจำนวน 13 เขียนแสดงจำนวนได้1 10 กับ 3 หน่วย ต่อไปนะคะ เป็นรูปของปลานิโม นักเรียนเคยดูการ์ตูนเรื่องปลานิโมไหมคะ มานับกันนะคะว่าปลานิโมมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และยังมีปลานิโมที่ไม่มีกลุ่มอีก 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นจากภาพนี้แสดงจำนวน 14 เขียนแสดงจำนวนได้ 1 10 กับ 4 หน่วย ภาพต่อไปเป็นภาพของนกฮูกใช่ไหมคะ หัวนกฮูกตาโต นักเรียนรู้จักใช่ไหมคะ มานับกันนะคะว่านกฮูกกลุ่มใหญ่มีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และยังมีนกฮูกอีก 1 2 3 4 5 ที่ไม่มีกลุ่ม เพราะฉะนั้นเราจะนับต่อไปเป็น 11 12 13 14 15 จากภาพแสดงจำนวน 15 เขียนแสดงจำนวนได้ 1 10 กับ 5 หน่วย จำนวนต่อไปนะคะ นักเรียนดูรูปเจ้าลิงน้อยนะคะ เจ้าลิงน้อยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 จากภาพแสดงจำนวน 16 เขียนแสดงจำนวนได้ 1 10 กับ 6 หน่วย จำนวนต่อไปนักเรียนจำพี่เพนกวินได้ไหมคะ มานับกันนะคะว่าพี่เพนกวินมีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 จากภาพแสดงจำนวน 17 เขียนแสดงจำนวนได้ 1 10 กับ 7 หน่วย ภาพต่อไปเป็นภาพของพี่แพนด้า ใครเคยเห็นพี่แพนด้าบ้างคะ มานับกันนะคะว่าพี่แพนด้ามีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 จากภาพแสดงจำนวน 18 เขียนแสดงจำนวนได้ 1 10 กับ 8 หน่วย ต่อไปเป็นภาพของพี่เม่น พี่เม่นมีทั้งหมดกี่ตัว ไปนับกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 จากภาพแสดงจำนวน 19 เขียนแสดงจำนวนได้ 1 10 กับ 9 หน่วย และต่อไปเป็นจำนวนสุดท้ายนะคะ มาดูนะคะว่าพี่แมวน้ำมีทั้งหมดกี่ตัว ลองนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 จากภาพแสดงจำนวน 20 เขียนแสดงจำนวนได้ 2 10 กับ 0 หน่วย และต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนจำนวนแบบตารางหลัก ตารางหลักคืออะไรนะคะ ตารางหลักก็คือตารางที่จำแนกหลักของเลขโดดนั้นๆนะคะ ซึ่งหลักแต่ละหลักจะบอกค่าของเลขโดดตัวนั้นนะคะ ว่ามีค่าเท่าไหร่ ตอนนี้ที่เรากำลังจะเรียนจะมี2หลักด้วยกันนะคะ ก็คือหลักหน่วยกับหลักสิบนะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ งั้นมาดูไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวเนี่ยมีทั้งหมด 15 ฟองนะคะ มาดูนะคะจำนวน 15 15 เลข 1 อยู่ข้างหน้า เลข 5 อยู่ข้างหลังนะคะ นักเรียน ถ้าเรียกเป็นหน่วยเนี่ย หลักหน่วยก็คือ ตัวข้างหลังนะคะ หลัก10ก็คือตัวข้างหน้านะคะ เวลาเราเขียนแสดงจำนวน 15 เนี่ย เราก็จะเขียนเป็น 1 10 กับ 5 หน่วยนะคะ ข้างล่างนะคะที่เป็นกรอบสีฟ้าขาวนะคะ อันนี้เรียกว่าตารางหลักนะคะ เรียกว่าตารางหลักนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นหลัก10นะคะ ข้างหลังจะเป็นหลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลัก10ก็คือ1นะคะ หลักหน่วยก็คือ5แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูหมูน้อยนะคะ หมูน้อยเนี่ยมีทั้งหมด 12 ตัวด้วยกันนะคะ เวลาเขียนแสดงจำนวนก็จะเขียนเป็น1 10 กับ 2 หน่วยนะคะ หลัก10จะอยู่ข้างหน้า หลักหน่วยจะอยู่ข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 1 ก็อยู่ในหลัก10นะคะ 2 ก็จะอยู่ในหลักหน่วยนะคะ
ต่อไปนะคะ นักเรียนนะคะมาดูรูปวัวน้อยนะคะ วัวน้อยเนี่ยมีจำนวนทั้งหมด 20 ตัวด้วยกันนะคะ เราจะเขียนแสดงจำนวน 20 ว่า 2 10 กับ 0 หน่วย 2 จะอยู่ในหลัก 10 และ 0 จะอยู่ในหลักหน่วยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการแสดงตารางหลักแบบชัดเจนนะคะจำนวนนี้คือ 15 นะคะ 15 เนี่ย หลัก 10 ก็คือเลข 1 หลักหน่วยก็คือเลข 5 นะคะ 1 อยู่ในหลัก 10 จะมีค่าเป็น 10 5 อยู่ในหลักหน่วยจะมีค่าเป็น 5 15 เนี่ยจะเป็นจำนวน 2 หลักที่มี 1 อยู่ในหลัก 10 และ 5 อยู่ในหลักหน่วย จำนวนต่อไปนะคะคือจำนวน 20 นะคะ ในตารางหลัก 10 นักเรียนจะเห็นเลข 2 นะคะ ในหลักหน่วยนักเรียนจะเห็นเลข 0 นะคะ 2 ในหลัก 10 จะมีค่าเป็น 20 0 ในหลักหน่วยจะมีค่าเป็น 0 20 เป็นจำนวน 2 หลักที่มี 2 อยู่ในหลัก 10 และ 0 อยู่ในหลักหน่วย จำนวนต่อไปนะคะก็คือจำนวน 17 นะคะ ในหลัก 10 จะเป็นเลข 1 ในหลักหน่วยจะเป็นเลข 7 1 ในหลัก 10 มีค่าเป็น 10 7 ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 7 17 เป็นจำนวน 2 หลักที่มี 1 อยู่ในหลัก 10 และ 7 อยู่ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะจะเป็นหน้าที่ของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่ 1 ถึง 1.20 นะคะ มันจะมีนะคะ อันนี้ข้อ 1 นะคะ บอกให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวน 10 กับหน่วยนะคะ แล้วก็บอกว่าตัวเลขนั้นเนี่ยเป็นจำนวนอะไรนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างมีทั้งหมด 19 นะคะ มัดไม้ 1 มัดเท่ากับ 10 นะคะ แล้วก็หน่วยอีก 9 นะคะ เวลาเราเขียนเราก็เขียนไปในช่องว่างว่า 1 10 กับ 9 หน่วย แล้วก็จำนวนรวมก็คือ 19 นะคะ ใบงานต่อไปนะคะ ข้อ 2 เขาบอกว่าให้เขียนเลขโดดในหลัก 10 และหลักหน่วยนะคะ ตามจำนวนที่กำหนดให้นะคะ ก็เหมือนตัวอย่างที่คุณครูสอนไปข้างหน้านะคะ อันนี้ตัวอย่างเขาให้เลข 13 มานะคะ เราก็เอาเลข 1 มาใส่ในหลัก 10 แล้วก็ 3 เอามาใส่ในหลักหน่วยแบบนี้นะคะ จำเอาไว้ว่าหลัก 10 อยู่ข้างหน้า หลักหน่วยอยู่ข้างหลังนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 3 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้เขียนค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ก็ดูนะคะ ตัวอย่างเขาให้จำนวน 12 มานะคะ 1 นะคะ อยู่ข้างหน้าก็คืออยู่ในหลัก 10 มีค่า 10 นะคะ 2 อยู่ข้างหลังนะ อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 2 แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ 4 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้เขียน หลักและค่าของเลขโดดนะคะ ที่ขีดเส้นใต้นะคะ ข้อแรกนะคะ เขาขีดเส้นใต้เลข 1 นะคะ แสดงว่า 1 อยู่ข้างหน้าอยู่ในหลัก 10 นะคะ มีค่าเท่ากับ 10 แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 5 ใหญ่นะคะ เขาให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียน ช่องแรกนะคะ ช่องแรกนะ เป็นช่องที่แสดงจำนวนในหลัก10นะคะ แล้วก็ช่องที่2จะเป็นค่าของเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็จำนวนอยู่ท้ายสุดนะคะ ตัวอย่างเนี่ยเขาให้หลัก10มานะคะ เท่ากับ10นะคะ แล้วก็ให้หลักหน่วยมาก็คือ9นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนก็คือ19 แบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละข้อนะคะจะมีเลขหายไปไม่เหมือนกันนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหลักและค่าของเลขโดดในหลัก10และหลักหน่วยนะคะ นักเรียนจำนวนตัวอย่างนี้คือ15นะคะ นักเรียนสังเกตง่ายๆก็คือจำนวนสีม่วงนะคะ เลข5อยู่ในหลักหน่วยนะคะ จะอยู่ข้างหลัง และก็จำนวนสีแดงก็คือเลข1นะคะ จะอยู่ในหลัก10นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ10แบบนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ได้รับความรู้กันไปอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ห้องเรียนคณิตศาสตร์คุณครู Pookkie นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ